ค่ะ สวัสดีค่ะ ครัวอุษาค่ะ สวัสดีค่ะ ครัวอุษาค่ะ วันนี้นะคะเรามาเจอกันอีกครั้งแล้วนะคะ ใน อี พี ที่สองค่ะ วันนี้เราจะมาทำเมนูยอดฮิตประจำร้านของเรานะคะ เป็นเมนูที่ขายดีในช่วงนี้เลยนะคะ คือกระเพราไก่กรอบค่ะ ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะมาเริ่มทำกันก่อนเลยค่ะ ก็เป็นขั้นตอนของการผสมแป้งนะคะ ค่ะ ก็จะมีแป้งทอดกรอบนะคะ แป้งข้าวโพดค่ะ เดี๋ยวเราต้องใช้นี่ค่ะ เป็นตัวทำให้กรอบนะคะ น้ำปูนใสค่ะ ใส่ไปอย่างละครึ่งค่ะ ครึ่งถ้วย ตอนนี้เราก็ค่อยผสมแป้ง อันนี้ใส่อุ๊ยหมดเลย อุ๊ยหมดเลย ตอนแรกนะคะของการทำกระเพราไก่กรอบนะคะ เราก็จะมาเริ่มจากการผสมแป้งกันก่อนเลยค่ะ แป้งก็จะมีนะคะ แป้งทอดกรอบค่ะ ที่ร้านเราใช้ตัวนี้นะคะ แล้วก็แป้งข้าวโพดค่ะ สองตัวผสมกัน แล้วก็มีน้ำปูนใส แล้วก็น้ำเย็นนะคะ น้ำเย็นจัดเลยค่ะ แล้วเราก็ผสมกันในสัดส่วนที่พอสมควร เสร็จแล้วมันจะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ให้มันหนืดแบบนี้ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะลงมือไปทอดไก่กันเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเรารอไฟน้ำมันน้ำมันร้อนนะคะ ระหว่างรอน้ำมันร้อนเดี๋ยวเราจะหมักไก่ด้วยค่ะ ก็ใช้ผงปรุงรสนิดหน่อยค่ะ ซีอิ๊วขาวค่ะ แล้วเราก็ใช้ซอสฝาเขียวค่ะ แล้วก็พริกไทยค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะเทสน้ำมันกันก่อนนะคะ ก็เอาแป้งเหยาะลงไปนิดนึงค่ะ ว่าขึ้นหรือยังอ่าได้แล้วค่ะ อย่างนี้เขาเรียกว่าได้แล้วนะคะ เราก็เริ่มเอาไก่ที่เราหมักไว้นะคะ เพื่อไม่ให้แป้งเสียเราเทใส่ถ้วยเล็กค่ะ ใช้มือจะสะดวกมากเลยค่ะ แต่ใส่ถุงมือค่ะ นะคะ เดี๋ยวดูนะคะ ลงฟืบไก่มันจะ ร้อนขึ้นมาเลยค่ะ อย่างนี้เขาเรียกว่าใช้ได้ค่ะ ทอดให้เหลืองกรอบนะคะ ที่หนึ่งเราใช้ประมาณสิบสองชิ้นค่ะ ค่ะ ระหว่างเราพักไก่นะคะ เราก็มาจัดข้าวใส่จานไว้เลยนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ เราจะครอบหนึ่งถ้วยค่ะ แล้วเราก็มาเรียงไก่ค่ะ ค่ะ เรียงไก่รอไว้แบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำขั้นตอนในขั้นตอนน้ำราดค่ะ น้ำมันเลยค่ะ ลงน้ำมันไปประมาณสองช้อนโต๊ะนะคะ รอน้ำมันร้อน กระทะเหล็กจะร้อนเร็วนะคะ เดี๋ยวเราใช้พริก กับกระเทียม ไม่ต้องเผ็ดมากนะคะ เผ็ดกลางไว้ก่อน เบาไฟค่ะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะจะไอ้นี่ เราเบรกไฟเลยค่ะ ไม่งั้นเดี๋ยวไหม้ค่ะ ค่ะ ขั้นตอนในการเราปรุงในการปรุงซอสนะคะ เราก็จะใช้ซอสอเนกประสงค์สองช้อนโต๊ะค่ะ ซีอิ๊วหวานดำค่ะหนึ่งช้อนครึ่งค่ะ ช้อนชาครึ่ง ผงปรุงรสค่ะ แล้วก็ ซอสฝาเขียวค่ะหนึ่งช้อนค่ะ น้ำตาลทรายช้อนครึ่งค่ะ แล้วก็เป็นแป้งมันเลยค่ะ เพื่อใช้แป้งมันเพื่อให้ซอสมันจับตัวข้นนะคะ ใส่น้ำซุปค่ะ แล้วก็ซอสกระเพราตักราดลงไปบนไก่ทอดกรอบเลยค่ะ ค่ะ เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยค่ะกระเพราไก่กรอบราดข้าวค่ะ
Okay.
ค่ะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะกระเพราไก่กรอบราดข้าวของร้านเรานะคะ ราคาแค่ สี่สิบบาทเท่านั้นค่ะ